อ่ะพูดใหม่
หนึ่งอ่าหนึ่งห้าเก้า
อืม
หกหนึ่งสามห้าเจ็ด
หกหนึ่งสามห้าเจ็ดอ่ารหัสหนึ่งใช่ปะ อ่ะลงด้วยอ่ะลงด้วยเองลงด้วย
เออ
จะซื้อปืนตาจะซื้อปืนตาได้ทันป่าวะทันเด็อ่ะกดเลย
เยสไม่ได้ตึงอ่ะ
โอเคเกิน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 
ไม่ได้ตึงหรอก ตึงหรอก
นี่นี่
ไปตบสตรีมเมอร์มาหลายคนละ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
แต่แต่แพ้ผู้หญิงตลอด
อ่ะเออแพ้เพราะอะไรล่ะ
แพ้ตาแพ้ตอบเวลาเจออะ
เฮ้ย
ตาไก่แบบ พลังบางอย่างก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เอาโคโน่มาด้วย
อาชิอะไรเงี้ย
เอาตัวจะเอา
อ่าไม่ใช้หรอกเราอ่ะทิ้งละกดทิ้งละอ่ะไม่ใช้ไม่ใช้กดทิ้งละ
เอาเลย
อ้าวไอ้วอลเหมือนกันด้วย ไม่สับสนละ
แน่นอน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแม็กหมด
โห
โดดปาดเข้า
โหลวัยรุ่นทำอะไรอยู่ครับ
อะ
วัยรุ่นทำอะไรอยู่ครับ
ลงห้องลงห้อง
โปรไฟล์ โปรไฟล์แบบ ตีเลย ลุงลุงชื่ออะไรอ่ะ
โอเคครับ
หืม
ชื่ออะไร
ชื่อหยอครับ
ชื่อจริงอ่ะลุง
ชื่อหยอ
แม็กหมดเฮ้ยทำไมมันยิงกันไม่โดนเลยอ่ะ
ธรรมดาครับ สไตล์วัยรุ่น
ว้าว คอมคอมเหรอ
จะเอาจูบเหรอเราอะจะเอาจูบเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาะแตกเฮ้ย
<laughs> เกาะเกือบแตกเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเกาะแตกแล้วแตกแล้ว ซ่อมจบ ฮะ
First blood.
เข้าหัวไม่ตายเอ้า
ก็ตายก่อนไง
โอ้ตายตายโอ้เกมดีเกมดี
<laughs>
ทำไมไม่ตายวะ
เปิดโปรใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดโปร
อ่ะเกมดีอ่ะ ธรรมดา
sorry
อมตะปะ
อืมเมื่อกี้เปิดโปรมาตายมาหน่อยนึง
สตีฟปะ โอ้โหเข้าไม่ตาย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้มันไม่ได้ละ
เอาเรื่องว่าเอ้ยแคนทำไมแคนฝั่งนู้นตึงจังวะ ฮะ
นะ
ทำไมแคนตึงจังฝั่งนู้นอะ
อ่า สัตว์วัยรุ่น ใส่มันอะ ซองเลยเหรอเกินไปเปล่าไม่ใช่รีเสิร์ช
ถือมาประ ถือมาประดบตบแต่งเป็นงั้นแหละ
เออหัดจอคอมสปาร์กอีกแล้ว
เฮ้ย โปร บอกเลยว่าคนนี้โปร
ขอไปเรื่องมันแพ้กัน
เกินไปนะเมื่อกี้
ปกติมันติดไฟอันนี้อยาก ที แต่ไม่เช่าเราไม่เช่าโปร วี พี ดีกว่า
เออ
<laughs>
เกิน
จะหมดอายุแล้วเนี่ยต้องเช่าอายุต่อ ปะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่เคยจะแบ่งกันแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ เราคืนมาล่ะเจ็ดสิบสามสิบ
ไม่ใช่คนอย่างนั้นไม่ใช่คนอย่างนั้น
ออกเจ็ด ลุงออกเจ็ดสิบแต่ผมออกสามสิบ
เออ
เห็นปะ
โอ้โหเท่าเทียมกันจริงๆเลย
ลุงออกเจ็ดสิบนะ
เท่าเทียมกันจังเลย อ้าวอีกฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ เอ้าก็เขาเล่นกันมุมนี้นี่
ก็เมื่อกี้ไม่เห็นไงก็เลยมาทางนี้
บ้าเออเออ เดี๋ยว ไม่ตก
เฮ้ยลูกซองแล้วป่ะ
ยืมไปเขานี่มันเล่นระยะไกล
เข้าใกล้กลัวเดินตัวเอง
แพ้ พันยาไม่ดีพันยาเล็กๆมาที่ เฮ้ย เฮ้ยเข้าหัวนะ
เฮ้ย เฮ้ย
หัวนะหัวนะ
เฮ้ย
เออตัวตัวเม็ดเดียวเมื่อกี้
อ๋อ
แดงแดงไม่งั้นไม่ไม่ตายหรอกเห็นป่ะ เออ ลุงนี่ สองหนึ่งแล้วนะลุง
เกินไปนะเกินไปนะ ไม่เคยอ่อนให้เลยอะ
ไม่ธรรมดา ไม่ได้เล่นปุ่มไฮไลท์มา เดือนละ จะ
นายสมศรี นายอย่าเพิ่งเอาจริง
สโอ้
ใจเย็นๆนะ
ทำไมมาเล่นแลพิวๆ ฮะฮะ
skill มันเลือกกะเออเกะกะลูกหูลูกตา
นี่ไง
เฮ้ย อะไรอ่ะโป เกินไม่ใช่คนละ
มาเลย
ไอ้นี่แม่งเป็นต่างดาวมาอยู่โอเคแน่นอนเลย
ไม่ใช่ ครับเป็นเจ้า
เกิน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 
เจ้าอ่ะ
ฮะ
จากเจ้า มาจาก
อืมพระเจ้า
อเมริกาอเมริกา มาโคก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ลุงอย่าเพิ่งรีบนะลุงขอขึ้นมาเขา
อืมอ่าโอเคโอเค
มันมาตายเลยนะ
ไม่ตายหรอก
เดี๋ยว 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 อะ
แม่แม่จะกินอะไร
เจ็บหรอก เจ็บหรอก อะออกไม่ได้ออกจากไอ้บอล เฮ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฮะไปไหน
เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ย
ใช่หรอ
ไม่ตายได้ไง
แต่
ไอ้ที่นี่มันไม่ใช่คนละ
นั่นละ เฮ้ย
น่ะไม่ตายอีกแล้ว เออ
ฮะ
รอบนี้กว่าจะตาย
เล่นด่านไม่เป็นนะข้างบนแคบ
เมื่อกี้เมื่อกี้เลือดไม่ลดเลยเหรอ
แล้วตั้งด่าน
ที่โดนยิงไปอ่ะ
ใช่ ไม่ลดเลย
โอ้เกิน
ไม่โดนเลยด้วย <laughs> เอามาตะ
เนี่ยเขาหัวสองเม็ดไม่ตาย
ไปเพิ่มดี
หนู
พี ไอ ซะละ เอาตั้งแบบพันสองเนี่ย
เออ
ปรับ ดี พี ไอ เมาส์เท่า ไม่รู้ ปรับ ดี พี ไอ เมาส์ ไม่รู้ ไปไหน
อยู่ที่เดิมปกติที่เขาชอบรอกัน
ปรับ ดี พี ไอ เมาส์ เฮ้ย กด skill อะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยสองเมตรแล้วน่ะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวใจเย็นไอ้หนุ่ม
ทำไมมัน เฮ้ย
เออมาหลอนเออปุ่มหลอน
รออัดบักเลย เฮ้ยทำไมกระโดดไปกระโดดมากระต่ายเลยอ่ะ
อ้าวจิงโจ้อะไม่เคยเห็นเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยติด
นี่จิงโจ้
เฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดดิเฮ้ย
<laughs> จิงโจ้อะจิงโจ้จิงโจ้
เบิร์ดเบิร์ดเต็ปอะไรน่ะ โยประเทศอะไร
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้เลื่อนเหลือยี่สิบ มันก็ทำเกินไป เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยกี่เม็ดนะลุงเกาะแตกลุง
นะ เม็ดเดียวเม็ดเดียวแต่ได้แบบอะไรวะจ้ำ
แต่
ได้แบบจ้ำยิงเอา
ฮ่าฮ่านอนอยู่กับหมอน
เฮ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยก่อแตก
ตายนะตายนั่นน่ะเจ็บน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 ะ
เจ็บเองเจ็บเอง เฮ้ยลุงเอ้ย
มียานั่นน่ะ
อู้ยหลงไปเอิดพอดี
เรียบร้อย
เป็นไงล่ะเกาะแตกเหมือนกัน
อุ้ยเหลือสิบไอ้เหี้ย
หมวกไม่ลดเลยครับ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผิดพลาดเทคนิค
ใช่ใช่แล้วถือว่าถือว่ายิงเออยิงแล้วกัน
เมื่อกี้ผิดพลาดเทคนิคหน่อยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
เออ เมื่อกี้สคริปต์มันชนสคริปต์ไง แบบ
อืม
เออเลอร์
สคริปต์ bug เขาเรียกว่าสคริปต์ bug เนาะมัน bug นิดหน่อย
อ่า มีไฟเอ็มอ่ะ
ทำไมเวลารีเมาส์มันชอบหลอน
First blood.
นายสมศรี
จอค้างไอ้เหี้ยหันจอไม่ได้เออ
อ๋อ
สคริปต์ error จริงอันนั้นอันนี้อันนี้ของจริงจอค้าง หันหันหันมาปุ๊บเอ้าเทียบตา
นายสมศรีนายเป็นไรอ่ะเมื่อกี้
ค้างอ่ะมันหันไม่ได้อ่ะ
ห้า
ต้องไปหาร้านอื่น
ห้าหมื่น
เอิม
วี ไอ พี ห้าร้อยนะ
ปกติใช้ร้านแหละ
มั่ว ก็เองดีกว่า
หืม
ร้านนั้นแหละนั่นแหละ อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
รู้รู้กันอยู่อะไรเงี้ย
คือร้านนั้นแหละ นะ
รู้รู้กันอยู่
เฮ้ยไม่ต้องติดตัวนั้นด้วย
เจ็บขามันอ่ะ ห้าให้
นั่นจอหันอีกแล้ว
First blood.
เกิน จริงละ สมยศมันมีอะไรแปลกๆเนี่ย ไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละเดี๋ยวมันไม่ใช่ละลุง
หืม
เจ็ดปีแล้วลุง
เฮ้ย อ่ะไม่เกี่ยวโลกนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
แม่ด้วยความอะไรไม่ต้องเอาน้ำตรงนี้ด้วย
กับ สมยศคนเดียว
คนละลุงแล้วอันนี้คนละลุงละ
ก็นานแล้ว
ตัว skill นี้มันเวลาวาง ice wall เลือดจะเพิ่มไงเวลายาหมดจะได้วาง ice wall มันจะเลือดจะได้เพิ่ม แต่ปกติมอง
เอาช้างไปไหนเอา ครับ น้ำอะไร
ไอ้นายลำสูวิ่งอย่างเดียว <laughs> วิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
แช่ด้วยอ่ะ
ฮู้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  เจ็บคู่
First blood.
หาแม่รู้นะ
อืม เอิมเออ
แม่หนูอยากจุ่มด้วย แม่จุ่มด้วยได้ไหมอ่ะ ทำไมร้อนมาก
นายสมศรีนายไปไหนแล้วไปตั้งสมาธิกันเหรอเนี่ย
สบาย แม่ด้วยอ่ะ
First blood.
อืม สู้ๆครับ เฮ้ยทำไม damage เยอะกว่า สองพันสองสองพันหนึ่ง
First blood.
เอ้า นายสมศรี นายไปไหนแล้ว